สนามบินสุดโหดที่ คนธรรมดาเขาไม่ลงกันนะต้องคนบ้าเท่านั้นที่จะมาลง <laughs> ใช่ไหมบะหมี่เกี๊ยว ต้องคนบ้าแบบเราเท่านั้นถึงจะมาลงได้สนามบินเนี้ย เมื่อกี้มีควายวิ่งอยู่บนสนามบินด้วย พอเครื่องเราลงนี่ควายเตลิดเปิดเปิงตกภูเขาไปหมดแล้วมั้งเนี่ย พี่ว่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วง ถ้าไม่รอดก็ไปโทษบะหมี่เกี๊ยวนะ นำทางไม่ดี ถ้าร่วงก็ มาขอบคุณกัปตันมวลที่บินสวยงามมาก มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วดูดู โอ้โห ลงต่ำก็ไม่ได้ลงต่ำก็ชนภูเขาสูงก็ลงไม่ได้อีกเพราะว่ารันเวย์มันอยู่ต่ำยากทุกอย่างอ่ะ และแถมยังมีทุ่งควายบินอีกเนี่ยตอนเนี้ยเมื่อกี้มันไม่ใช่ทุ่งควายบินละมันเป็นทุ่งควายกินหญ้า ดีนะเราไม่ชนควายเขาตายอ่ะบะหมี่เกี๊ยว
อืมใช่
ถ้าเราชนควายเขาตายเราต้องเสียตังค่าซ่อมควายเขาอีกนะ <laughs> มาแล้วครับเครื่องกัปตันมวล เบรกก็แล้ว speed brake ก็เปิด มันยังเอาไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยดู ต้องเอาเนินรับเลยใช่ไหม เนี่ยดูสิสนามบินอย่างเงี้ย โอ้โห ฝุ่นฟุ้งไปเลยเป็นไง มองไม่เห็นเครื่องบินเลยอ่ะเห็นแต่ฝุ่นเฮ้ยเฉียวไปแล้วโอ้ยโดดเข้าไปแล้วครับ โอ้ยอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่แล้วโอเค รอดครับรอด แทบแย่เลยนะ <laughs> ใครจะจ้างเครื่องบินกัปตันมวลไปที่ไหนไปได้ทุกที่ทั่วโลกนะครับ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ ที่จะให้มาดูกันที่ว่าบะหมี่เกี๊ยวจะเป็นโจ๊กหรือเป็นบะหมี่ มาแล้วครับ landing มาแล้วด้วยลม crosswind 50 น็อต ลงได้ไม่ได้ลงได้ไม่ได้ ลงได้โอ้โหสุดยอดบะหมี่เกี๊ยว ไม่ใช่โจ๊กแล้ว แจ๋วแจ๋ว โบอิ้ง777ของบะหมี่เกี๊ยว landing เรียบร้อยครับ
เฮ้ยเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
เอาอยู่เปล่าตกทะเลเปล่า
เอาไม่อยู่ใส่ไฟเบรกแล้ว
เอาอยู่ เอาอยู่ใช่ไหมเอาอยู่ใช่ไหม
ใส่ parking brake แล้วพี่วอน
เอา ฮะ parking brake เลยเหรอ
เออเอาไปเลยเอาไม่อยู่
<laughs> อยู่ไม่อยู่ดูดิตกทะเลเปล่ารอบนี้
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตกทะเลไหมตกไหมไม่ตกมั้งรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วรอดไหมรอดไหม รอดไหม ตกทะเลอีกแล้วครับ
เฮ้ยเบรกแล้วไม่อยู่ได้ไงวะเนี่ย
เอ้าแล้วมันทำไมไม่ตกทะเลอ่ะ กำลังปักหัวลงแล้วครับเครื่องบะหมี่เกี๊ยวเรียบร้อยครับตกทะเลต่อหน้าต่อตาท่านผู้ชมนับล้านคนเลยนะบะหมี่เกี๊ยวนะ โอเค
โอ้ซวยอะไรขึ้นพี่มวล
ครับมาดูคราวนี้มาดูกัปตันมวลบ้างนะเมื่อกี้ดู บะหมี่เกี๊ยวไปแล้วเป็นโจ๊กมาแล้วนะครับ ของกัปตันมวลจะเป็นโจ๊กหรือจะเป็นบะหมี่โอ้โหเอียงมาเลยอ่ะเอียงมาเลย เอียงด้วยโอ้โหเอียงปีกลับ รอดไม่รอดไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะ ดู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 ท่านผู้ชม แต่กัปตันมวลน่ะเก่งนะ เอียงเอียงอย่างเงี้ยดูยังลงได้เฮ้ยได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ได้ไหม ได้ไหมโอ้โห
สนามบินนี้แบบสุดๆเลยนะพี่มวลเรื่อง crosswind เนี่ย
โอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชม สุดยอดไหม
สงสัย บินทั้งปีได้เลยสนามเนี่ย
เจ๋งไหมเจ๋งไหม กัปตันมวลเจ๋งไหมครับท่านผู้ชม
เออ พี่มวลผมลงได้นะเว้ยแต่เบรกไม่อยู่เบรกมันเบรกเสีย
ต้องไปเปลี่ยนเบรกใหม่แล้วของบะหมี่เกี๊ยวอ่ะของกัปตันมวลเจ๋งกว่านะเบรกดีกว่านะครับ รอดนะครับรอด
หรือว่าเครื่องผมมันใหญ่วะมันเลยเบรกไม่อยู่
ใช่ดิเพราะว่าเครื่องมันใหญ่เกิน มาบินแบบของกัปตันมวลดีกว่านะ EWA 320 ดีกว่า มารับชมอีกมุมหนึ่ง ที่เครื่องกัปตันมวล ไทยเวอร์ชวล2027 เนี่ยวันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นไทยเวอร์ชวลนะไม่ใช่ของกัปตันมวลนะครับ มารับชมการ landing แบบ ลมขวางสนามตั้ง 50 นอตอะ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะมันไม่ใช่แบบง่ายๆนะการจะ landing สนามบินแบบเนี้ย มาแล้วครับเข้ามาแล้ว เอียงข้างมาเลยไหม
สนามบินแบบนี้ ต้องปิดทำการไปได้แล้ว
<laughs>
อันตราย
ถ้าลมแรงขนาดนี้เขาไม่ลงกันหรอกมีแต่เราอะที่ลง
เออ50 น็อตมาป่ะ
เออ <laughs> มีแต่เราบ้าใช่ไหมที่ลงได้เนี่ย คนอื่นล
เออผิดวิสัยมากเลย
งไม่ได้นะแต่กัปตันมวลกับบะหมี่เกี๊ยวลงได้ แต่เครื่องบะหมี่เกี๊ยว สังเวยเจ้าทะเลไปแล้วนะ
เบรก
เจ้าสมุทรไปแล้ว มาดูกัปตันมวลดีกว่า ว่าจะรอดหรือจะล่วง ดูสิ เครื่องมันเอียงมาข้างหนึ่งเลยอะ ลมแรงๆเงี้ยคิดดูแล้วกัน ว่ากัปตันต้องมีฝีมือขนาดไหนนะ Too fast too fast คลิปนี้สงสัยคนดูล้านครั้งแน่ๆเลย <laughs> เหมือนลงที่ มาเลเซียคนดูไปล้านกว่าครั้งแล้วนะมีเกี๊ยว เอียงมาเลยครับเอียงมาแล้วครับเอียงมาแล้วครับ เอียงมาเลยรันเวย์อยู่หน้าแล้วกัปตันไหวไม่ไหว สบายสบายไหมชิวๆไหม โอ้โห สบายไหมสบายมากสบมยหอครับ
ไอ้ร้านครั้งในเฟซเหรอ
โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชม
ในร้านครั้งนี้ในเฟซเหรอพี่มอน
ใช่ครับ เอ้าแล้วมันมีอะไรไม่รู้วะเนี่ยมันอยู่บนรันเวย์เนี่ย
เออผมไม่มีผมไม่มี
มีอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ผมไม่มี เออพี่มอนไปแกล้งเลยผมไม่มี
แปลกไหมเนี่ย ของพี่มีเฉยเลยเนี่ยบนรันเวย์
ไม่มีไม่มีผมไม่มีผมโล่งเลยเมื่อกี้นี้สนามบินนี้ต้องไป disable เผื่อมันซ้ำกันใน stream
โอเคมันน่าจะมีอะไรซ้ำกันอ่ะคราวนี้ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวมาดูการ landing อีกรอบหนึ่งสิแล้วเดี๋ยวเราจะไปสนามบินใหม่ละ มาดูอีกหนึ่งครั้งครับว่ากัปตันสุดหล่อจะนำเครื่อง landing ที่สนามบินที่ประเทศญี่ปุ่นได้ไหม อะไรชื่อมะมะเนี่ย <laughs> ชื่อก็ยากสนามบินก็ลงยากท่านผู้ชม ดูซิดูซิ เฮ้ยกระแทกมาเลย อ่ะโอ้ย รอดครับรอด จอดไม่ต้องแจวนะ ถ้ากัปตันไม่เก่งจริงเนี่ยลงไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ผ่านนะครับผ่านถือว่าผ่านนะ สนามบินนี้ เบรกแบบสวยงามตามท้องเรื่องเลยคิดดูแล้วกัน นี่ครับเบรกหัวทิ่มไปเลยนะ ดู โอเค เดี๋ยวไลฟ์นี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูน้อง บะหมี่เกี๊ยว take off ด้วยเครื่อง Airbus A380 นะ จากสนามบินในประเทศเม็กซิโกนะครับสนามบิน ICAO Code คือ SAVE safe นะสนามบินเนี้ยต้อง safe นะ safe zone นะ มาดูซิว่าบะหมี่เกี๊ยวจะเป็นบะหมี่หรือเป็นเส้นใหญ่หรือจะเป็นโจ๊ก <laughs> บะหมี่ต้องการโจ๊กไหมเนี่ย เอ้าหายไปไหนอ่ะ มีหายตัวได้ด้วย อยู่เปล่า อ่ะมาดูกันครับ ว่า A380 จะขึ้นจาก สนามบินนี้ได้ไหม ในประเทศเม็กซิโกด้วย กัปตันบะหมี่ครับ เมื่อกี้เป็นโจ๊กไปแล้วนะคราวนี้ต้องเป็น บะหมี่แน่นอนครับท่านผู้ชม มาดูกันก่อนมาดูกันก่อน ก่อนที่จะดูเครื่องกัปตันมวลมาดู ของบะหมี่ก่อนนะครับ A380 พี่ใหญ่เราไปแล้วครับ ไปแล้วนะ bye bye see you ขอให้โชคดี V1 rotate อันแน่ขึ้นสวยซะด้วยโอ้โหอุ้ยตูดฟาดพื้นด้วยทำไมดึงกันแล้ว โอ้โห ดึงชันมากเลยท่านผู้ชม
ตอบตอบ
ฮะ โอ้โหดึงแบบ F16 เลยนะ
ลืมตั้งทีมลืมตั้งทีม
โอ้โหสุดยอดว่ะ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ A380 ดึงขนาดนี้ ไปหรือเปล่ากัปตันบะหมี่เกี๊ยว มาดู A380 ก่อนครับได้ข่าวว่า Emergency นะ รอดไหมรอดไหม รอดไหมรอดไหม เลี้ยวมาสนามบินแล้วครับ รอดหรือเปล่าครับรอดไหม Mayday Mayday A380 ว่าไงครับไหวไหมครับ มาดู A380 ตกกันแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยครับ เดสมอลเล่ไหมไม่ตายด้วยตกยังไม่ตายโอ้โหหัวฟัดหัวเหวี่ยง ไปไปไปขึ้นใหม่ไหมเนี่ย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
ตัว